เคลียร์พื้นที่ครับก่อนฝนครับเหมือนเดิม เบิ่งกองขี้งัวนี่ครับ ออกมาจากโรงเรือน หลังจากงัวไปรีดครับจะทำการดันออกมาหมดเลยดันออกมาจากโรงเรือนครับดันออกมาดันออกมาดันออกมา ประตูเปิดออกมาได้หมดครับตรงนี้ ประตูเปิดได้หมดเลยแล้วก็ดันออกมา กองไว้ข้างนอกแล้ว10 ล้อจะมาเอาครับ นะครับทำทุกโรงเรือนครับก่อนฝน คุณนะ เป็นการระบายของเก่าออกมาครับ ผมจะยืนอยู่ข้างนี้ครับผมจะไม่ได้พาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับเพราะว่าฝุ่นไปทั้งหมดครับ ที่เห็นกองอยู่ข้างหน้าหลายๆก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ เอาออกมา ขนาดดันให้ครับขนาด ประตูเปิดปิดได้หมดครับ ตรงนี้ก็เปิดได้ตรงนี้ก็เปิดได้แต่ว่า เป็นยังขึ้นวิ่งเข้าตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นคานเหล็กอยู่ตรงนี้ครับ เป็นแผ่นเป็นแผ่นเลย สามารถนะครับถ้าสมมุติทำโรงเรือนใหม่หรือโรงเรือนไหน คิดว่า เอาง่ายๆครับถ้าโรงเรือนไหนต้องการขี้งัวนะ ก็สามารถตักตรงเนี้ยไปโรยได้ที่กันครับ เอาจากโรงเรือนนี้ไปโรงเรือนนี้แต่ผมบ่รู้ว่าถ้าสมมุติเอาจากฟาร์มอื่นมาฟาร์มตัวเองอย่างเงี้ยได้ไหมนะครับ แต่ว่าก็บ่น่าเสี่ยงแหละครับแต่ว่า ถ้ามองอีกอย่างมันก็เป็นเท่ากับไปซื้อขี้แห้งมาโรยโรงเรือนกับตัวเองเนี่ยก็น่าบ่มีปัญหาครับเพราะว่ามันเป็นของแห้ง บ่ได้มีเชื้อหยังมากมายหรอก เพราะว่าหยังเพราะว่าการขนส่งไปทำไร่ทำใส่ไร่ใส่สวนใส่หยังทั่วไปมันก็ไปของมันอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวบางที่จะกังวลเรื่องว่าพาเชื้ออันนั้นสินะนำพาเชื้อสินะ ถ้าบ่มั่นใจก็ไม่ต้องเอาไปใส่ครับนะครับไม่ต้องซื้อไปใส่ ออกมาครับกล่องไว้เลย ครับมึงโลดพุ่นนะ ไงบักหลายได้เลยครับนี่ จะทำทุกโรงเรือนเลยครับทั้งฟาร์มเลยก่อนฝนเนี่ยครับฝนจะมานี่ เราจะพยายามดันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆมากองไว้ลานข้างหน้าครับลานล้อข้างหน้านี่ เดี๋ยว10 ล้อจะมาจอดด้านข้างนี่แหละครับมันก็ตักใส่10 ล้อ ไปทิ่มใส่สวนแอปเปิลสวนผลไม้แล้วเขาคือผู้ สวนทุกสวนนะครับเอายังไงครับการทำเกษตรที่อิสราเอลสวนทุกสวนจะรองรับขี้วัวจากฟาร์มทั้งหมดเลย นะครับเป็นหยังที่เพื่อเขาจะไปใช้รถวานครับหว่านในแปลงเลย หว่านในแปลงใส่ในแปลงของเขาไปนะครับ เพราะพื้นที่เขาดินมันมีแต่หินครับ มหาศาลครับแบบย่างหลาย เขาก็ดันอยู่ข้างในของเขาไปหมดเลยครับคันหนึ่งเกียดคันหนึ่งดันคันหนึ่งตักให้ออกมา ผลักดันออกมาเรื่อย อันนี้มาให้ชมบรรยากาศสักเล็กสักหน่อยครับเพราะผมก็ทำคลิปแบบนี้ไปแล้วครับ การจัดการฟาร์มนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม จะทำง่ายนะครับออกแบบโรงเรือนให้ดีครับ รถวิ่งเข้าได้สะดวกนะครับ ถ้าสมมุติอยากทำแต่เครื่องมือไม่พร้อมเนี่ยมันก็ยากครับการจัดการฟาร์ม มันก็ไปต่อไม่ได้สินะครับ มันไปต่อมันไปคือใจอยากทำแต่มันทำไม่ได้นะ <laughs> เนี่ยครับหรือการออกแบบไม่มีปัญหาประตูทุกประตูเปิดปิดได้หมดเลยครับเปิดฝั่งนี้รถเข้าได้ฝั่งนี้รถเข้าได้ฝั่งโน้นเปิดปิดเข้าได้หมดเลย ทุกช่องเข้าได้หมด เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมการออกแบบดีนะครับการทำงานมันจะง่ายครับ ครับ โอเคครับคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้ดูครับ ไม่วิชาการมากครับไม่มีวิชาการในคลิปครับ พูดให้ฟังพูดให้ชมในหน้างานจริงของเขาว่าเขาทำแบบเนี้ย เขาทำได้ครับ ทุกอย่างที่ผมเสนอไม่ใช่หลักวิชาการครับ สามารถเอานำไปดัดแปลงปรับปรุงนะครับในการจัดการฟาร์มได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ